เปิดขุมข่ายธุรกิจ ห้า บริษัท อภิรักษ์โกฎธิ ผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ ธุรกิจแชร์หมื่นล้าน พบดาราสาวเครือญาติร่วมถือหุ้น ตกเป็นข่าวว่าเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ธุรกิจแชร์ สำหรับนายอภิรักษ์โกฎธิ นักธุรกิจหนุ่ม หลังจากที่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสอง ที่ผ่านมา นายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม นำผู้เสียหายจากการเล่นแชร์ หรือธุรกิจให้บริการเงินลงทุน ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตรา เพื่อขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ โดยอ้างว่าเป็นคดีที่มีความยุ่งยากซับซ้อนกว่าแชร์แม่มณี และมีวงเงินมูลค่าความเสียหายกว่า สี่หมื่น ล้านบาท ผู้เสียหายนับหมื่นราย ซึ่งนายอภิรักษ์เองก็เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่าง ได้แก่ หนึ่ง บริษัท อาร์ เค เค Auto Group จำกัด ทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท ประกอบธุรกิจการขายยานยนต์ใหม่ ชนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ รถตู้ การขายยานยนต์เก่าชนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ รถตู้ และรถขนาดเล็กที่คล้ายกัน สอง บริษัท อาร์ เอ็ม เอส Familia จำกัด ทุน หนึ่ง ล้านบาท ประกอบธุรกิจให้บริการอบรมด้านการลงทุนและขายสินค้า สาม บริษัท อาร์ เอ็ม เอส Digital Scale จำกัด ทุน ห้า ล้านบาท ประกอบธุรกิจขายและให้บริการซ่อมเครื่องชั่งดิจิตอล สี่ บริษัท อาร์ เค เค Entertainment จำกัด ทุน ห้า ล้านบาท ประกอบธุรกิจผู้ผลิตสื่อโฆษณาสิ่งพิมพ์ รายการโทรทัศน์ รายการบันเทิง ห้า บริษัท อาร์ เอส ไอ Corporation จำกัด ทุน ห้า ล้านบาท ประกอบกิจการเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย และว่าความทั่วราชอาณาจักร มีหนึ่งแห่งที่นายอภิรักษ์เลิกดำเนินการแล้ว คือห้างหุ้นส่วนจำกัด รักฟ้ากรุ๊ป ทุน หนึ่ง ล้านบาท ดำเนินธุรกิจซื้อขายที่ดินค่ะ